ส่วนความโกรธก็อย่าให้มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นก็ละ ในทุกๆวันก็เจริญเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายในใจของเราอยู่เสมอ เนี่ยสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สัตว์ทั้งหลาย มีความรักความสุขเกลียดความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแม้แต่ใจเราเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเนี่ยเจริญเมตตา สัตว์ที่สุข สัตว์ที่ทุกข์ก็ขอให้มีความสุข สัตว์ที่สุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ทำจิตใจแล้วให้มีเมตตาฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อกระทบอารมณ์เราจะ ละความโกรธได้ง่ายเพราะเรามีเมตตาสามารถให้อภัยกันได้ง่ายทุกขณะจิตใจแล้วก็สงบเย็นฝึกสิฝึกละ ไม่ใช่ฝึกเก็บไว้อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ ก็แพ้กิเลสหลงกลกิเลส เราตั้งใจที่จะมาทำลายกิเลสแต่กิเลสก็วางกับดักให้เราหลงกลให้เกิดความโกรธ ให้เกิดความไม่พอใจแล้วเราก็หลง โกรธเคืองไม่พอใจก็เก็บไว้เป็นวันเป็นหลายวันเป็นอาทิตย์ก็มีนั่นแหละ คือเสร็จกิเลส ในกับดักของกิเลสเราออกจากกับดักไม่ได้ออกจากวังวนของกิเลสไม่ได้ เนี่ยเราต้องผ่านกับดักของกิเลสให้ได้ ต้องสลัดออกให้ได้ละความโกรธ ละความไม่พอใจไปให้ใจสงบเย็นความกวนใจก็น้อยจิตก็จะเป็นว่างจากอารมณ์ ว่างจากกิเลส